ทำไมแอนเธอร์ถึงกำจัดเพลี้ยและหนอนดื้อยาได้
เดี๋ยวก่อนนะหนอนน่ะเพลี้ยเนี่ยโครงสร้างภายนอกเขาว่า exoskeleton เนี่ยศัพท์ทางวิชาการเนี่ยผิวหนังของเขาอะประกอบด้วยไคตินแล้วกระเพาะของมันเนี่ยกระเพาะของแมลงทุกชนิดกระเพาะมันเนี่ยนะมันก็มีไคตินอยู่ในนั้นทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเราฉีดลาแทมแอนเทอร์เข้าไปถ้าไปสัมผัสถูกผิวหนังของเขานะผนังภายนอกของเขาไอตัวเนี่ยมันจะไปย่อยไคตินให้แตกสลายพอแตกสลายปั๊บน้ำย่อยอะไรทั้งหมดมันก็จะไอ้หนอนมันก็จะตายขณะเดียวกันถ้าเกิดมันไปกินไปพืชที่เราพ่นไปแล้วแอนเทอร์เราทำก็ถูกกินเข้าไปมันก็ผ่านไปทางลำไส้ครั้งแรกเนี่ยที่มันจะไปย่อยคือลำไส้เส้นตรงอะลำไส้ตรงอะคือเกือบไปสุดแล้วเนี่ยทำให้มันเพี้ยนเป็นพิการสิ่งที่มันย่อยเสร็จตัวหนอนหรือตัวเพลี้ยนั่นนะมันจะเป็นอัมพาตพออัมพาตปั๊บมันจะไม่เคลื่อนที่นะมันก็เคลื่อนไหวไปได้แล้วถ้าคุณไม่มียาที่เป็นเคมีสังเคราะห์เนี่ยสักพักนึงละมันก็จะตายแต่ถ้ามีเคมีสังเคราะห์ผสมด้วยนะไอตัวสมมติอะบาเมกตินอย่างเงี้ยผสมมาด้วยมันก็เร็วขึ้นขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าใช้อะบาเมกตินอย่างเดียวนะฟังนะหนอนเนี่ยตุยไม่ครบร้อยอาจจะตุยไป80ตัวอีก20ตัวเนี่ยมันไม่ตุยใช่ไหมมันก็เล็ดลอดมันก็หนีไปที่อื่นแล้วตรงนี้มันทำให้หนอนมันดื้อยากับตัวอะบาเมกติ
โอเค สรุปว่าที่แอนเธอร์เนี่ยกำจัดทั้งหนอนแล้วก็เพลี้ยดื้อยาได้เป็นเพราะว่ากลไกการทำงานของแอนเธอร์เนี่ยเขาจะไปทำให้ตัวแมลงหรือว่าเพลี้ยเป็นอัมพาตขยับตัวไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นการที่ทำให้มันไม่เกิดแมลงดื้อยาในเขาเรียกว่าอะไร
น ใน generation ต่อ
ใน gen ถัดไปแล้วก็ตัวแอนเธอร์เนี่ยข้อสำคัญคือเขาสามารถกำจัดไข่ได้ด้วยคือถ้าเป็นยาเคมีเนี่ยมันจะกำจัดได้เฉพาะ specific กับแต่ละ phase ใช่ไหมป๊าถ้าเกิดว่ายาไข่ก็คือกำจัดไข่
คือ กำจัดไข่ไม่กำจัดอย่างเดียว
ถ้ายากำจัดตัวโตเต็มวัยก็จะเป็นยาที่กำจัดตัวโตเต็มวัยแต่ว่าแอนเธอร์สามารถกำจัดได้ทุกระยะเลยทุกคนกำจัดไข่ได้ด้วย
นี่ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไร
เพราะว่าเปลือกไข่มีอะไร
เหมือนกันเมื่อกี้พี่พูดอยู่
มีอะไรทุกคน ตอบได้แน่นอนก็จะมีเรื่องของลดแมลงดื้อยาได้กำจัดไข่ได้ตัดวงจรแมลงได้แล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่เคมีเนาะดังนั้นเราสามารถใช้แบบระยะยาวได้ไม่ได้ต้องแบบสลับสับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง LINE @LuxenGreen